เปิดราคางัวครับ ในมื้อที่ฝนตกรินครับ ตกเมิดมื้อครับ ทางปทุมราชเมิดมื้อเมิดคืน หลายๆหม่องก็น้ำออกแก่งแล้วครับ เอามื้อนี้มาเปิดราคางัวครับ ฝนตกก็เปิดคือเก่าครับ ฝนตกก็เปิดคือเก่า บ่ย่อท้อครับ งัวตัวนี้สูง 130 อัพครับพี่น้องครับ สูง 130 อัพ ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเขามาแล้วเด้อ เพราะว่าสายเลือดดีอยู่ เพิ่นเลยเฮ็ดเขาไว้นี่ บ่าวตึงก็เพิ่มเมา เพิ่มเมาแถมเข้าไปอีกเส้นหนึ่งครับ เพิ่มเมา เพิ่มเมาให้อีกเส้นหนึ่ง นี่เพิ่นสนเข้ามาแล้วล่ะครับ นี่นิสัยเชื่องดีอยู่ครับ มื้อนี้เอาราคาลดแลกแจกแถมมื้อฝนตกครับ เอาพิเศษพิเศษ เอาไปเลยครับ ราคา 12,000 ครับ 12,000 ยังบ่พอครับ แถมส่งฟรีให้อีก 100 กิโลครับ ฝนตกก็ไปครับ โทรมาเลยครับ ส่งตอนฝนตกนี่ล่ะแฮ่งดีครับ สิได้บ่ฮ้อนงัว นี่เล่นน้ำฝนไปนำทางครับ โทรมาเลยครับ 12,000 ครับ ได้งัวไซส์ใหญ่แน่ครับ ปีต้นๆแล้วครับ งัวตัวนี้ครับ สายเลือดดีคือกัน เขาเพิ่นก็เฮ็ดให้แล้ว นี่เมาบ่าวตึงก็ใส่ให้แล้ว งัวบ่ขี้ร้ายครับ ลำโตโครงสร้างดี เล็บงาม เล็บงาม เล็บหน้า เล็บหลังงาม นมสี่เต้า โครงสร้างดีแฮง ลำโตยาวๆจังซี่ เอาไปเลย 12,000 พี่น้อง 12,000 บรรยากาศฝนตกริน 12,000 ครับ สำหรับผู้ทุนน้อย ทุนหลายก็ซื้อได้ 12,000 ส่งฟรี 100 โล เอาโปรโมชั่น ในมื้อที่ฝนตกครับพี่น้องครับ โทรมา โทรมา โทรมาหาบ่าวตึงได้เลย กิ่งกังเข้ามาได้เลย งัวตัวนี้สูง 130 อัพ นี่ เบิ่งครับ ไผว่างัวบ่มีเขาครับ งัวหัวหลุนครับ แนะนำเด้อตัวนี้ จัดไปครับ 12,000 ครับ 12,000 ลำโตยาวดี โครงสร้างดี พี่น้องเอาไปอัดหญ้าเข้าไป หรือไผมีทุนกะซื้อหัวอาหารให้กิน เพิ่มสีสัน เพิ่มกล้ามเนื้อ ฉีดยาบำรุงฆ่าพยาธินำเข้าไปอีก โอ้ย งัว 12,000 ครับ อนาคตทางหน้านี่ไปอีกยาวไกล พี่น้องนี่บ่มีทางว่าขาดทุนเด้อ งัวไซส์ใหญ่ๆ สูงๆ ลำยาวๆ แนวนี้ โอ้ หาบ่ได้เด้อพี่น้องครับ รุ่นนี้ครับ 12,000 เท่านั้นครับ ลำยาวแฮง เบือเรื่องย่านดี พวงหางดำครับ เพศดำดี อ้าว เอาไปเพี้ยนเอา 12,000 ถือว่าเป็นเงินเก็บของพี่น้อง เลี้ยงไว้ถือว่าเป็นเงินเก็บของพี่น้อง รับรองว่างัวตัวนี้สิออกดอกให้พี่น้องอย่างงดงามเลย ซื้อในราคา 12,000 ของบ่าวตึงนี่ รับรองว่าเพิ่นออกดอกให้แน่นอน นี่ โพน่ะ ซื้อ 12,000 มื้อนี้ รับส่งฟรี 100 โล บรรยากาศฝนตกมื้อนี้ นี่ลำโตยาวดี ยาวอาดลาด บ่ขี้ร้ายครับ บอกได้เลยว่างัวตัวนี้บ่ขี้ร้าย พี่น้องซื้อไปบ่มีทางว่าขาดทุน ได้แน่นอนครับ เลี้ยงไปได้แน่นอน รับรองออกผลผลิตกำไรให้พี่น้องเห็นๆ งัวไซส์ใหญ่ปานนี้ 12,000 เท่านั้น หัวหลุนอย่างดี เก็บไว้เฮ็ดแม่บอกก็ได้ครับ คาดว่าลงนาปีหน้า ปี 69 อาจสิได้ผสม ห่วย สมแล้วท้องแล้วมันซื้อบ่ได้เด้อพี่น้อง 12,000 ซื้อบ่ได้เด้อครับ นี่ซื้อบ่ได้เด้อ แต่ซื้อไป 12,000 นี่ไปฮอด มันอ้วน มันเหลี่ยม มันใสขึ้นมานี่ พี่น้องเห็นก็อยากได้แบ่งปันไปเลี้ยง เพิ่นก็สิให้กำหลอกกำไรคุณพ่อคุณแม่ นี่ 15,000 16,000 ไป นี่ มีแต่ได้กับได้ อ้าว สนใจโทรมา นี่ งัวบ่ทันได้บำรุงหยัง ฉีดยาเข้าไป ฆ่าพยาธิบำรุงเข้าไป เนื้อหนังก็สิเหลื่อม อัดอาหารเข้าไปจักสอบนี่ ต่างตาปานหยัง อาหารแนะนำเด้อครับ ตองเจ็ดเด้อ แนะนำตองเจ็ด ใส่ดีแล้วก็งัวสีสันเหลี่ยมยุบๆ มีมันมีวาว ใส่ตองเจ็ด ถึงเพิ่นสิราคาสูงแน่กะ สอบเดียวก็เห็นผลครับ คุ้มค่าคุ้มราคา คุ้มค่าคุ้มราคา ตองเจ็ดเท่านั้น ให้งัวควายของท่านกิน ผิวพรรณเหลี่ยมยุบๆ เนื้อหนังดีขนาด จัดไปครับ อุ้ย บรรยากาศรอบๆ ครับ นอกคอกครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตก บางคนอาจสินอนอยู่ในบ่อนเบิ่งโทรศัพท์อยู่ก็ได้ เบิ่งคลิปบ่าวตึงแหน่เด้อพี่น้อง ฝากไว้นำแหน่ครับ ช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เฟซบุ๊กกะตึงบาร์เบอร์ รับผสมงัวงาม เพจกะบ่าวตึ๋งปทุมราช เพจกะบ่าวตึ๋งปทุมราช ติดตามในช่องทางได้หลายช่องทาง เบอร์โทรก็สามารถเพิ่มไลน์ได้ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ เพิ่มไลน์เข้ามาได้เลย ส่งฟรีให้อีก 100 กิโลครับ ในบรรยากาศฝนตก ฝนตกก็ไปครับ โทรมาเลย เดี๋ยวจัดส่งให้ในราคา 12,000 เด้อพี่น้องเด้อ ลดอีกบ่ได้เด้ บ่เหลือหยังเด้ครับ <laughs> งัวก็ตัวใหญ่ งัวก็ตัวใหญ่ พี่น้องซื้อไปเอาไปเลี้ยงเด้อ อย่าฟ้าวขายเด้ เพิ่นให้กำไรก็อย่าฟ้าวขาย เลี้ยงเอาเนาะเอาแนวซะก่อน เพราะว่างัวก็ซื้อได้ถืกแล้ว พุ้นน่ะ กินหญ้าก็ดี หญ้าลูซี่แก่ๆ เอามาให้แต่มื้อวานช่วงแลงกินก็สิเบิดแล้ว ผสมกับเฟืองนี่ กินหญ้านำ กินเฟืองใส่กันนำ โอ้ สมกันไปเลย ดีดอกครับ โครงสร้างดี เล็บงาม เล็บงาม นิสัยเชื่อง บ่ฮ้องเด้อ เอาไปนี่บ่ฮ้องครับ นี่ หน้าตาครับ หน้าตา เดี๋ยวออกไปเบิ่งด้านนอกครับ นี่ด้านนอกครับ ด้านนอก นี่เบิ่งครับ เบิ่งลักษณะงัวครับ 12,000 ครับ อันอยู่หน้าผากนี่ขี้ดินครับ ขี้ดินติดหน้าผากนี่ นี่ อู้ย หัวงามขนาด หัวงามหน้างาม หัวงามหน้างาม 12,000 สนใจโทรด่วนครับ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ โคม 32,000 กันยังเด้อพี่น้อง งัวงามครับ 32,000 สนใจกิ่งกลาง ติดต่อมาได้ทุกช่องทางครับพี่น้องครับ บรรยากาศรอบๆ ครับ คอกงัวบ่าวตึ๋งอีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ็ดเฟืองไว้ล็อกกลางครับ เฮ็ดเฟืองไว้ล็อกกลาง นี่ครับ บรรยากาศคอกงัว โครงไม้ยูคาครับ โครงไม้ยูคา โครงไม้ยูคา อยู่ได้ 6-7 ปีแล้ว ถ้าบ่ถืกฝนครับ อยู่ได้โดน ไม้ยูคาแฮงแข็งครับ ตัวนี้ออกแบบเองครับ บ่าวตึ๋งออกแบบเอง ไว้เฟืองล็อกกลางครับ แนวนี้ครับ แนวนี้ สนใจโทรมาครับ มีงัวเป็นตาเลี้ยงครับ 12,000 ครับ ฝนตกกะส่งพี่น้อง ฟ้าวโทร ฟ้าวโทร สำหรับคลิปนี้ บ่าวตึ๋งปทุมราชกะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม โอ้ย พอดีมีเอฟซีมาครับ เอฟซีมาแต่พนมไพรร้อยเอ็ดครับ มาเบิ่งงัว 32,000 นี่ครับ มาเบิ่งงัว 32,000 ฝนตกพอดีครับ ฝนตกพอดี พ่อสวัสดีครับ เชิญในครับ เชิญใน เชิญใน ฝนตก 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 เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน <laughs> เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน มาจักคนพ่อ มาจักคน
มาเบิดหมู่เลย
โอ้ ตกอยู่บ่ นำทางตกอยู่บ่
ฮะ
อยู่นำทางตกบ่
ตกมาตลอด
ตกมาตลอดทางเลย
ตลอดบ้านแม่นเบิด อยู่บ้านก็บ่แห้งกว่านี้ แต่ว่าอยู่บ้านก็สิแห้งกว่านี้
โอ้ นี่ละ มันอยู่นี่ละ มันอยู่นี่ละ
บ้านมาดูน้ำ
เออ เบิ่งเอา มักจัง
โค้งๆ อยู่มื้อเช้าเพิ่นนี่บ่
มักจังเอา นี่ละ นี่ละ แล่น คันออกคอกนี่แล่นโลด <laughs> งัวน้อยมันหาวดี เอาออกนอกคอกมาตากฝนให้เพิ่นเบิ่งครับ เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ เดี๋ยวไปฮับยายมาเบิ่งก่อน